และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ฉันต้องทำจะปาติกินเอง คุณชายให้สูตรมา นี่เป็นการทำแป้งนานจะปาตีครั้งแรกของเรา อันนี้คือมีอะไรบ้าง มีแป้ง3ถ้วย มีน้ำ3ถ้วย มีเกลือนิดหน่อยแค่นั้นเอง ว้ายก็ลุกกูดอยู่นะ สวยงามสวยงาม ครั้งแรกครั้งแรก เลิศนะเนี่ย ต่อไปทำกินเองไม่ซื้อแล้วใช่ไหม <laughs> คุณชายพยักหน้างึกงึกงึกใช่ใช่ใช่ว่างั้น
ไปฟังเรื่อง
ทำทำทำคุณชายเข้าครัวจ้าไว้เลิศเป็นพวงแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นปะมันฟูฟูแบบนี้นี่เองโอเคโอเค คนรอกิน มาแล้วโอ้ย
بعدين when all finished.